เคสแก้คิ้ววันนี้ลูกค้าเดินทางไกลมาจากอังกฤษเลยค่ะ ลูกค้าคิ้วเดิมเนี่ยทั้งเล็กแล้วก็ดำมากค่ะ ลูกค้าอยากปรับทรงคิ้วให้มันดูวัยรุ่นขึ้นค่ะ แล้วก็ให้สีดูละมุนอ่อนหวานมากขึ้นค่ะ อาจารย์ต่ายช่วยได้ไหมคะ ที่สำคัญค่ะ อาจารย์จะกลับต่างประเทศเดือนหน้าแล้ว ฉะนั้นไม่อาจจะสามารถกลับมาเก็บงานได้หลายครั้งค่ะ อาจารย์ช่วยจัดให้ครั้งเดียวจบได้ไหมคะทำได้เลยค่ะ อาจารย์จึงแนะนำเทคนิคคิ้วฝุ่นค่ะ ในการแก้คิ้วเพื่อให้ปรับสีคิ้วเก่าค่ะ ให้มันดูละมุนขึ้นแล้วก็ปรับทรงคิ้วให้มันใหญ่ขึ้นเล็กน้อยค่ะ ให้ดูรับกับใบหน้าแล้วก็ให้ดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ โดยอาจารย์ต่ายเลือกใช้สียี่ห้อ D Pigment ค่ะ ในการแก้คิ้ววันนี้ สีตัวแรกค่ะ เราใช้สี Bubble Gum ค่ะ หรือว่าสี skin นะคะ ในการปรับสีคิ้วเก่าค่ะ ที่ดำเนี่ยให้ดูสว่างขึ้นนะคะ พอสีคิ้วเก่าเนี่ยดูสว่างขึ้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ใช้สี Royal Brown ค่ะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ สักทั้งคิ้วค่ะ เพื่อให้สีเนี่ยเสมอกัน แล้วก็ดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นค่ะรอบสุดท้ายก็ใช้สี Golden Brown ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่เข้มขึ้นมาอีกเบอร์นึงนะคะ เพื่อไล่หางคิ้วค่ะ ให้ดูคมมากขึ้นนะคะ แล้วก็เคสนี้ลูกค้าอยากได้ลายเส้นค่ะ อาจารย์ก็ทำลายเส้นนะคะ ให้ลูกค้ามีหัวคิ้วที่ดูฟุ้งๆนะคะ ลูกค้าก็ชอบมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าเปลี่ยนเลยไหมคะ จากหน้าสูงวัยกลายเป็นวัยรุ่นทันทีเลยค่ะ สวยงามมาก ลูกค้าชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ